สวัสดีครับพี่น้องครับ
ได้บัวจริงแล้ว
มื้อนี้ครัวคุณโจ้ครับ
นี่ครับกบครับ
เออพริกไทย
โอ้เป็นป่าบันไดห้าง
เอ้า <laughs> มีป่าอีกคือว่าทอดเนี่ยมันแล้วรถอ่ะไปกินมื้อเช้าไหม โอ้หลายเมนูพี่น้อง
มันหลายเมนูหด
ครับ
มันที่ดึก
อ๋อมันจะเดือดเขายิบบ่ได้นอนอ่ะ
ไอ้ก็ต่ออย่างต่อยังไม่ต้องเก็บไปไฟเลยมันเป็นร่วงอยู่
ว่าที่ผัดกะเพรา หมูครับ
อันนี้กบครับ
ครับ
เออ
แล้วก็มีขั่วกบครับ
เอา เป็นตอนนะสับเป็นตอนเหรอ
เอาไอ้ พริกไทยอ่อนออกมา
สามบ่
ฮะ
เอาสามใช่บ่
โอ้ใบกะเพราหลวงพ่อไหม
ไป
อันนี้กะเพราบ้านเจ๊มั้ย
แมนครับ
แม่นนั่นน่ะ
แม่น
แล้ว กระเทียมที่เขาใส่ได้กระเทียมกระเทียมบ้านป่ะ
เอ อห้องน้ำละ
แม่นครับ
ถามไปทั่วเนาะ
นี่พริกไทยพริกไทย
นี่กบครับกบ พริกไทยเขามีด้วยพริกไทยสูตรมันเลย
แม่นแม่นหาเบิ้ง
มาไฟฉายมาพอ
เอาไป ดึงมาเด้อ
ถ้าพริกไทยบ่มีพริกลาวก็มีได้ กับบักล้านน่ะ มีอยู่ โอ้อันนี้มันเหลือเป็นโลบุญนั่นน่ะ เอาไว้มื้ออื่น เอาอีกจากต้น มันก็กินบ่เบิดแล้วเนาะ
นี่
งานเบิดเลยติดอ่ะ
ว่าอันนี้เอาไว้นี่
นี่ครับ เชฟโจเตรียมเครื่องครับ
ตำพริกครับผม <laughs> ตำพริกแกงพริกผัดเผ็ด
โอ้ถ้าปันนี่บ่ จะเยื่อนผ่านอย่างนะคันบ่เผ็ดก็จะอีวางนะ
ไอ้มันหมูมันหลายครับหมูกับกบ
เออ
แบ่งกันคนละ
ใส่หลายแซ่บหลาย แบ่งกันเฮ็ดครับคนละหน้าที่ แต่เนียนจะรับภาระไป ล้างถ้วยล้างชามแล้วไปแล้วครับ
ครับผมมีปัญหานะครับ
ครับ
แต่ซ้ำเขา รับผมรับผิดชอบเลย
ครับแต่มื้อเช้าเนี่ย เมื่อเช้านี่มีความผิดอยู่กระป๋องนึงครับ
ว่าไงครับ
เอาหม้อปลาร้าผมไปทิ่มผมมาเยี่ยวกินตอนเช้า
โอ้ยเอาไปสามไว้มึงรอรถเขาต้องกิน
โอ้
เบิร์ดเลย
ล่อรถนี่ผมเอาไว้ถังน้ำมันผม
ของผู้ใดเนาะขนาดไปถังน้ำมันก็ยังรี่ยังไม่เห็นอีกเนี่ย
โอ้ ยตาย ผมเอารี่ไว้ปานนั้นเจ้ายังเทถิ่มผมได้ลงคอ
กินแล้วบ้านเมาไหนวะวะ
โอ้ย
เมาแล้ววะ
เฮ้ยกินเบียร์ปองเดียวมันจะไปเมาอย่างนั้น
ไว้หลายวะ
ขนาดที่คนอยู่ในนี่มันมืดก็ยังมองเห็นได้เหรอ
ขนาดมืดๆตีห้าผมว่าเอ้า ถ้วยซัก
แต่เขาเอ้ย
ถ้วยหมอปลาร้าไปเลยวะ
แต่เดียนไปล้างจานแล้วเออรู้เลย
ไม่ยากกินอิ่มแล้ว
เห็นไอ้ตะเนียนยังมาจากห้องน้ำเห็นถือถ้วยตามมาเรียบร้อยของกูอะ เกมแล้วหมอปลาร้ากูวะ
เดี๋ยวไปตามใหม่อีกรอบนึง เดี๋ยวมาตำใหม่ อันนี้ใส่พ่อกับกะเพรามันบอก
เอ้าโมยุกเอากระทะผัดทั้งนั้นเลยดีกว่า
เดี๋ยว
ลงข้างล่างไปยังก็แจ้งดี
หรือเอาลงมาข้างล่าง
เอาลงใต้ก็ได้
ฮะ
ลงข้างล่างอย่างก็แจ้ง
ครับเดี๋ยว
เอามาก็ได้
ดีกว่า
เอาลงใต้ไปเลยจ้ะ
มันจัง
อันนี้จะไอ้ผัดอีกจะตำพริก
หามันไงใส่เสียใส่ผ่าไปท่านแล้วครับ
เออลงข้างล่าง ขวด
เอา ลงใต้เลย
อันนี้ใส่บ่ผัดกะเพรา
เอาไป
เอาแล้วกบนี่มันต้องต่ำด้วยเขา
ตำเอง ตำอีก
เอาตำให้เขาไปเอามาเติมอยู่ไหม
ตำใหม่
เดี๋ยวพริกเขามีอยู่
นั่นบ่
มันบ่พอหรอกมันเน่าแล้ว
บ่พอก็ไปเอาคว้าเขา
เอาไหมเดี๋ยวไหม
พริกแห้ง
กินได้เบิด
ลูกพี่บอกของลูกพี่
จะมาดูกันด้วยชาติ
ไม่เป็นไรของมัน
บ่
สัตว์ที่ล่างกันด้วยเอา
ของปลาของปลา
ล่างที่เดียว
เออปลาปลา
ลูกพี่ขวากบ
หม้อ ลุกก็ได้
กินได้เบิดแม่ยังไงน่ะ มือไว้ใช่ไหม มือล่าง จัดตัวจัดตัวนี้
แล้วหมูเพื่อจะแซ่แน่ถังน้ำแข็งก็สิ่งรถน้ำมันเศร้า
โอ้โห
เนี่ย
บ่ละ
อย่านะ
อย่า
ตอนนี้เป็นข้างผมอยู่ป่องนึงเดียว ตัวนั้นผมหักแต่แม้ผมอุตส่าห์เหลียวไว้แต่พุงกับหัวมันนะ อุตส่าห์เรียกกินหางก็
ไปเนื้อสัตว์อยู่เลย
พอตื่นตาว่าสาดทีมเซ้ยเนาะ
ล่างเนี่ย เน้นทางจีนได้แล้ว
โอ้ใจให้ได้ปะ ศาสตร์บอแต่บักพีลาก็ยังหาซากพ่ออยู่เนี่ย
โอ้โหมาสมัครได้ละ
ตั้งแต่บักพีลาแล้วเด้มันเป็นสองป่องแล้วเด้ของเจ้าน่ะแพ้บักพีลาเนี่ยผมยังว่าเสาเครียดเลยเด้อ บักพีลาหน่วยทอดแตงโมน่ะนะโอ
ซื้อโต๊ะมา
้
150 บาทไว้นั่งเอาไว้เนี่ยหายไม่โต๊ะผมซื้อมาทำไมไหม หายว่าโต๊ะผ่า
ไม่เนี่ย
มันไม่หนาวของกันเนี่ย คืองานเดียวกันนี่ไม่หนาวกันนะ
เจ้าอะไรมาด่าเพื่อนมาด่า
บ่คืองานเดียวกันละไม่หนาวกันดอกคือว่ายุ่งไหนคือยุ่งหันของที่เขาซื้อกันมาไว้เขาซื้อไว้ใส่
นั่นปะ
มีซื้อมาผมแล้ว
แต่เนียนเดี๋ยแต่เนียนเดี๋ยคนไม่บ่รู้จากหยังเอาหยิบไปแต่ เบิ่งกับในกระเป๋าเสื้อผ้ามันแม่นทั้งบักพีลามันแม่นเน่าหมดเลยเลย
โอ้ยเอาบาป โอ้ยเสียงแล้ว
ไร
เสียชื่อเสีย โอ้
เสียงกันมาดิ
โจรขโมยบักพีลาไปเลยโอ้ตาย
มื้ อสังหารด้วย
ไอ้กระเทียมใส่ไหมเดี๋ยวใส่อะไรบ้างเครื่องเคียงอ่ะ
ไอ้ที่กินไว้แล้วก็บอก
ว่า
ผัดกะเพรา
มันกี่ขวก็ได้
ผัดกะเพราหมูอยู่
สูตรเจ้าเลย
มีอะไรก็กินนะแล้วพ่อยากละ
ขวกบนี่มัน ใส่
อัน
ผัด
แบบพริกเลยนะ
นี้เลียก็กินมื้อเช้าอีกเขา
กะเพรามันธรรมดาก็ได้นะ
เออผัดกะเพรากบธรรมดาละ
ผัดเผ็ดแห้งๆน้ำก็เจาะ
เผ็ดกบแค่หมูให้ไปเอง
รอตอน
กินนะ
ผัดเลย
แค่
กินเนี่ยกินไปกินไป
ตอนนี้กะเพราหมูกันครับ ฝังบอลหน่อยเช้าเช็คไปแล้วก็ ผัดกะเพราหมูไปนะครับ ปาดขนาดว่าเฮ็ดน้อยเดียวเนี่ย เป็นโลสองโลไปเลยนี่
มันฟูขึ้นมันฟูขึ้นพี่
มันฟูขึ้นเองเดียว
แม่ครับ
อ๋อ พี่น้องรอมาเบิ่งตอนแล้วนี่เป็นยังไงตอนใส่ผักก่อน ช่วงปรุงรสครับ รอเดือดพี่น้อง
ครับ
อ๋อไง
อยู่ง่ายกินง่ายครับพี่น้องคอนวอย
ถ้าอย่างคือข่าวเลย
เดี๋ยวรอใส่ผักจังมากัน
หมูสามชั้น กะเพรา อ๋อ
ใส่ผักแล้วพี่น้อง ครับ นี่ก็กินกันไปครับพี่น้องคอนวอย จะเป็นซีเรียสครับ กินเพื่ออยู่ไม่ได้อยู่เพื่อกิน ยังหอมอ่ะ ครับผม โอเค นี่มาเมนูคั่วกบครับ
บ้านหยาบเนาะ โอ้ย
รอใส่ผักพี่น้องจบแล้ว อันนี้กะเพราก็เริ่มทำงานแล้วครับ กินแล้วจะได้นอนแหละ
ยาวสูเนี่ย
อ้าวใส่ผักแล้วครับ หน้าตาก็อยู่ออกมาเป็นประมาณนี้นะพี่น้อง ตะวันชิมดิ
เออ
กินดีๆนะกินดีๆ
บ่
โอ้ กินอ่ะเค็มขึ้นมาเลยปะ
เมื่อกี้มัน
คลิปนี้เดี๋ยวฝากไว้เท่านี้กันครับพี่น้องครับขอบคุณครับสวัสดีครับ